สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ และคณิตศาสตร์ของเราในวันนี้นะคะ ในเรื่องของจำนวนนับ 21 ไปจนถึง 100 นะลูก วันนี้ครูออยจะมอบหมายให้นักเรียนทำในเรื่องของการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายนะคะ ซึ่งการเขียนในรูปกระจายก็คือเขียนในส่วนของหลัก 10 บวกกับหลักหน่วย และนอกจากนี้นะคะ ถ้ามีการกระจายมา ให้เราเขียนแสดงจำนวนออกมาให้ชัดเจน ซึ่งกิจกรรมลักษณะแบบนี้ในส่วนของเทอมที่ 1 ครูออยได้ปูพื้นฐานนักเรียนมาบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะทำได้ทุกคนเลย โดยแบบฝึกหัดนะคะ จะยังคงใช้และอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 เนาะลูกเนาะ โดยหน้าปกเป็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนะคะ และวันนี้หน้าแบบฝึกหัดที่ครูออยมอบหมายให้นักเรียนจะอยู่ในหน้า 50 ค่ะ ซึ่ง 50 มีเลข 5 กับเลข 0 นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดจะมีมาด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ ๆ เลยนะคะ ซึ่งข้อ 1 ใหญ่ให้นักเรียนดูตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ จากนั้นเขียนแสดงในรูปของการกระจาย โดยการกระจายให้อยู่ในหลัก 10 บวกกับหลักหน่วยนะคะ ส่วนข้อ 2 ใหญ่เป็นการเขียนแสดงจำนวนของรูปกระจายที่กำหนดให้ ซึ่งข้อ 2 ใหญ่เขาจะกระจายมา เราเขียนคำตอบนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูที่ข้อ 1 ด้านบนกันนะคะ สำหรับข้อ 1 นะลูกจะมีให้นักเรียนตอบทั้งหมด 8 ข้อย่อย เราจะต้องดูตัวเลขนะคะที่โจทย์กำหนดให้ จากนั้นเราจะนำมาเขียนในรูปกระจาย ซึ่งต้องกระจายให้อยู่ในหลัก 10 บวกกับหลักหน่วยนั่นเองค่ะสำหรับข้อที่ 1 นะคะ มีเลข 2 กับเลข 1 ซึ่งมี 1 ในหลักหน่วยและมี 2 ในหลัก 10 โดย 2 กับ 1 ตรงนี้เราอ่านว่า 21 นะลูก ไม่ได้อ่านว่า 21 นะคะ นักเรียนจำให้ดี ถ้า 1 อยู่ด้านหลังตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หลักหน่วยไม่ว่าจะเป็นหลัก 10 หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักล้าน ให้ 1 ที่อยู่ด้านหลังแทนด้วยเอ็ดนะลูก เช่น 11 21 31 41 51 หรือ 101 201 แบบนี้นะคะ เราจะไม่อ่านว่า 11 21 31 เนาะ เพราะฉะนั้นจำให้ดี ถ้าเป็นเลข 2 หลัก 3 หลัก 4 หลัก 5 หลัก ก็คือ 10 ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน แล้ว 1 อยู่ด้านหลังนะคะ เริ่มที่หลัก 10 เป็นต้นไป มี 1 อยู่ด้านหลัง ให้แทนเลข 1 ว่าเอ็ดนะลูก โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราอ่านว่า 21 และ 21 เขียนกระจายได้ 20 บวกกับอะไรลูก 20 บวกกับอะไรจ๊ะ 20 บวกกับ 1 ได้คำตอบแล้วข้อ 1 จากนั้นข้อ 2 มีเลข 4 กับเลข 9 49 ก็จะเป็น 40 บวกกับอะไรคะ 40 บวกกับ 9 นะคะสำหรับนักเรียนนะลูกก่อนจะเขียนในรูปของการกระจาย นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ ว่าแต่ละตัวที่เขากำหนดมาให้อ่านว่าอย่างไร ถัดมาข้อที่ 3 มีเลข 6 กับเลข 2 6 อยู่ด้านหน้าอยู่ในหลัก 10 และ 2 อยู่หลังสุดก็คือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ 62 นะคะ ก็จะเป็น 60 บวกกับอะไรลูก 60 บวกกับ 2 นะคะอ่ะเรามาเติมลงไป จากนั้นข้อที่ 4 นะคะ มีเลข 9 กับเลข 5 อ่านหลัก 10 ก่อนค่ะ 95 ก็มี 90 บวกกับอะไรจ๊ะ มี 90 บวกกับ 5 อ่ะ บวกไปเลยนะลูกเนาะ หลังจากนี้เดี๋ยวครูออยจะให้นักเรียนเขียนกระจายเอง แต่ว่าครูออยจะพาฝึกอ่าน ส่วนข้อ 5 นะคะ มีเลข 5 กับเลข 7 เราเอาเลขตัวหน้าขึ้นก่อนค่ะ 50 อะไรลูก 57 นะคะ ข้อ 8 เอ้ย ข้อ 6 ลูก มี 8 กับ 0 ซึ่งข้อนี้เราจะไม่อ่านว่า 80 นะลูก เราอ่านว่า 80 นะคะ ซึ่ง 80 มี 8 ในหลัก 10 และมี 0 ในหลักหน่วย เวลาเขียนในรูปกระจายก็คือ 80 บวกกับ 0 ในหลักหน่วยนะคะ ถัดมาข้อ 7 มีเลข 7 กับเลข 8 ข้อนี้อ่านว่า 78 และข้อ 8 มีเลข 3 กับเลข 4 เราอ่านว่า 34 นั่นเองค่ะสำหรับข้อ 1 ครูออยพาอ่านและเขียนเป็นรูปกระจายให้แล้ว 4 ข้อ ที่เหลือฝากนักเรียนไปทำให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเรามาดูที่ข้อ 2 ด้านล่างอ่ะเดี๋ยวครูออยขยายขึ้นอีกสำหรับข้อ 2 ด้านล่างนะคะ เขามีการกระจายมาให้แล้ว เราจะต้องเขียนแสดงจำนวนจากรูปกระจายที่กำหนด ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 มี 50 บวกกับ 8 ซึ่ง 50 บวกกับ 8 คือ 50 อะไรลูก คือ 58 นะคะ เราก็เติมลงไป จากนั้นข้อ 2 มี 80 บวกกับ 3 ซึ่ง 80 บวกอีก 3 ก็คือ 80 อะไรลูก คือ 83 นะคะ ให้นักเรียนจำง่ายๆ เอาหลักหน่วยมาแทนเลข 0 นะคะ อ่ะ ง่ายๆ และถ้าหากเป็นข้อ 7 60 บวก 0 ก็ 0 บวก 0 มีค่าเป็น 0 เหมือนเดิมก็คือเท่ากับ 60 นะคะ ลองไปทำเองครูออยไม่ได้พาทำทุกข้อ เพราะฉะนั้นวันนี้แบบฝึกหัดเนาะจะเน้นไปที่ในเรื่องของการกระจาย ทั้งให้เขียนกระจายแล้วก็เติมตัวเลขจากการกระจายนะคะ วันนี้อยู่ที่หน้า 50 ฝากนักเรียนไปทำให้เรียบร้อย แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ